อ่าติดนะเออ มาดิน โคนหนึ่งซ่องง่ายไปเลยอ่ะ แค่เนี้ยแหละ อืม คุณอยู่ใน
ยามาฮ่า Aerox หนึ่งห้ากันนี้ครับ
สตาร์ทไม่ติดมาโค้ดหนึ่งสอง
เริ่มต้นลูกค้า ปามาพร้อมปลั๊กมาสองแบบ
ความสะอาดจบ
มาให้เปลี่ยนปลั๊กของชุดขดลวดเพราะว่าเคยมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดแล้วจอดทิ้งไว้ประมาณเจ็ดเดือน
ทำไมต้องเปลี่ยนปลั๊กอ่ะเพราะว่าเหล็กไม่ไม่ใช่ มาเปลี่ยนปลั๊กปลั๊กเปลี่ยน
แล้วบอกว่าระหว่างนี้ก็คือเคยเคยซ่อมแล้วก็เช็ค
อ่าซื้อปลั๊กมาเปลี่ยน
แล้วก็
แต่ว่าร้านเปลี่ยนเปลี่ยนได้
หาที่ทำไม่ได้ แล้วก็ไปหาในกลุ่มเขาก็บอกเปลี่ยนปลั๊กปลั๊กไหมเขาก็คือไปสั่งปลั๊กมา
แบบเนี้ย เนี่ยเปลี่ยนเดียว เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเดียวกันลื่นนะกันลื่นกันลื่นนะ
ปลั๊กที่สั่งมามีสองแบบนะครับ ซึ่งแบบแรกที่ยกเมื่อกี้ผมให้ดูในชุดนี้ของอีกคันหนึ่งให้ลูกค้าดูว่าเนี่ยปลั๊กที่เปลี่ยนนะแต่นี้มันปลั๊กแยกที่เราเปลี่ยนแล้วมันหลวมมันจะไม่แน่นไม่เหมือนของเดิม
เปลี่ยน ร่วม เปลี่ยนเอง
ส่วนปลั๊กชุดนี้
แต่ไม่ลง
อีกชุดหนึ่งผมก็ไม่ลองเปลี่ยนไม่เคยลองเปลี่ยน
แต่ว่านี่ก็ ดีไม่ต้องกลัว
ก็เลยบอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่อยากแนะนำเปลี่ยนปลั๊กถ้ามันไม่แม่นจริง
ไม่เปลี่ยนเลย ก็ลืมอย่างดีแบบเนี้ย
นะครับ ไม่เหมือนปลั๊กของแท้ที่เป็นปลั๊กชุดเดียวเลย ทีนี้ในการนี้ปลั๊กมันไม่ได้ไหมผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่อยู่ที่ปลั๊กครับ
อันนี้ล่าง เอา ไอ้ล็อก
เพราะฉะนั้นผมเลยทำการถอดทำความสะอาดแล้วก็
โคตรหนึ่งสองปกติเลย
จึงเจอครับโค้ดหนึ่งสองก็หายครับ จบเคสไม่ต้องเปลี่ยนปลั๊กครับ